ความลับบนหิ้งพระ เผยมรรควิธีดูจิต มรดกธรรม
จากหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย
หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย แห่งวัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คือพระอริยสงฆ์ผู้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของสาธุชนทั่วประเทศ แม้ท่านจะละสังขารไปกว่า สามสิบ ปี แต่คำสอนและปฏิปทาอันงดงามยังคงส่องสว่างอยู่ในดวงใจของผู้ใฝ่ธรรม ผู้คนมากมายเดินทางไปกราบไหว้ขอพร วัตถุมงคลของท่านเป็นที่ต้องการ แต่สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดที่หลวงปู่ทิ้งไว้ กลับเป็นมรรควิธีดูจิตอันเปรียบเสมือนความลับ
บนหิ้งพระ
ที่นำไปสู่การพ้นทุกข์อย่างแท้จริง
จิตคืออะไร ทำไมต้องดูจิต ในทัศนะของหลวงปู่ดู่
จิตคือต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความทุกข์
เป็นนายเหนือบ่าว คือร่างกาย
หากจิตใจขุ่นมัวชีวิตย่อมพบกับความทุกข์ แต่หากจิตใจผ่องใส ชีวิตย่อมเบิกบานด้วยความสุข
การดูจิตจึงเป็นการหันกลับมาพิจารณาตนเอง
ฝึกฝนอบรมจิตใจให้หยุดนิ่ง ไม่ฟุ้งซ่านไปกับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เปรียบเหมือนการฝึกฝนม้าป่าให้เชื่อง
หลวงปู่มักเปรียบเทียบจิตกับบ้าน หากปล่อยให้บ้านสกปรกรกรุงรัง ก็ยากที่จิตใจจะสงบสุข ดังนั้น
เราต้องหมั่นทำความสะอาดบ้าน คือการปฏิบัติภาวนา ขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใส
อยู่กับปัจจุบัน
ไม่ยึดติดกับอดีต ไม่ฟุ้งซ่านถึงอนาคต
ความลับสู่มรรควิธีดูจิต
หลวงปู่ดู่ไม่ได้สอนให้ดูจิตแบบซับซ้อน
แต่เน้นย้ำให้ฝึกฝนอย่างง่ายๆ สามารถนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน
โดยมีหลักปฏิบัติสำคัญดังนี้
หนึ่ง ตั้งสติรู้เท่าทันความคิด
จิตของเราว่องไวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
บางครั้งคิดดี บางครั้งคิดไม่ดี หลวงปู่สอนให้มีสติ
รู้เท่าทันความคิดของตัวเอง
เมื่อไหร่ที่จิตคิดฟุ้งซ่าน ให้รีบดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจ อย่าไปปรุงแต่งต่อเติม สอง ปล่อยวาง
อย่ายึดติดความทุกข์ เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น หลวงปู่สอนให้ฝึกปล่อยวาง
ไม่ยึดติดในรูป รส
กลิ่นเสียง
สัมผัสธรรมารมณ์
ไม่ยึดติดในความคิดความรู้สึกของตัวเอง
สาม เจริญเมตตาแผ่เมตตา หลวงปู่เน้นย้ำ
ให้เจริญเมตตาภาวนาอยู่เสมอ
แผ่เมตตาไปให้ตัวเอง ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเมตตา จะช่วยดับความร้อนรุ่มความโกรธ
ความเกลียดชังในจิตใจ สี่ ทำความดี ละเว้นความชั่ว การทำความดี
ละเว้นความชั่ว
เป็นพื้นฐานสำคัญของการฝึกจิต
หลวงปู่สอนให้ยึดมั่นในศีลห้า ทำทานรักษาใจให้บริสุทธิ์ ห้า หมั่นทำภาวนา หลวงปู่แนะนำ
ให้สวดมนต์ภาวนาอยู่เสมอ
เช่น การสวดมนต์ไหว้พระ
การภาวนาพุทโธการนั่งสมาธิ เพื่อให้จิตใจสงบมีพลัง มรรควิธีดูจิตไม่ใช่เรื่องไกลตัว
หลวงปู่ดู่มักกล่าวว่าการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่เรื่องยาก อยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้ ไม่จำเป็นต้องปลีกวิเวกหรือบวชเป็นพระ
แม้แต่คนธรรมดาประกอบอาชีพ ก็สามารถนำมรรควิธีดูจิตไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
เช่นขณะทำงาน หากรู้สึกเครียด ก็ให้หยุดพักหายใจลึกๆ ตั้งสติรู้ตัว
กลับมาอยู่กับลมหายใจหรือเวลาโกรธ
ก็ให้รู้ทันอารมณ์ของตัวเอง ฝึกปล่อยวาง การดูจิต
เป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด ต้องอาศัยความเพียร ความอดทน และที่สำคัญคือความศรัทธา หลวงปู่ดู่
เคยกล่าวไว้ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้า ละเอียดอ่อน
ยิ่งกว่าเส้นผมพันแสนเล่ม อย่าเอาความคิดของเราไปตัดสิน
ดังนั้น จงเปิดใจศึกษาและปฏิบัติตาม
มรรควิธีดูจิตด้วยความศรัทธา
เชื่อมั่น
ขอเพียงลงมือทำ
ความสุขความสงบ ย่อมบังเกิดขึ้นในชีวิตอย่างแน่นอน นี่คือมรดกธรรม อันล้ำค่า
ที่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย
มอบไว้ให้เป็น ความลับบนหิ้งพระ ส่องทางให้เรา
ก้าวข้ามความทุกข์
สู่ชีวิตที่สงบ
เบิกบานอย่างแท้จริง